นะครับ นี้ใช้มุดแก๊สนะฮะ อ่าขึ้นเขานะครับ อัตรารอบนะฮะ สองพัน รอบกว่านะครับ ใช้เกียร์ดีเปิดแอร์นะครับ ใครว่า ขึ้นเขากับ แอล พี จี ไม่ได้นะฮะ อันนี้นะครับผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ อันนี้ ทางสายเบตงนะครับ สายบนนะครับ เบตงยะลานะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย รอบนะครับ อ่าเนี่ย ลูกนี้ยังไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะฮะที่ว่า ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมจะ หาตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ฝากให้ระวังด้วยนะครับขับรถ หน้าฝนนะฮะมันจะลื่นนิดนึงนะครับ โอเคนะ เอานะครับ โอเคนะฮะ เคดีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็สองพัน สองพันรอบนะครับ ขึ้นเขาแล้วนะครับ อ่ะนะฮะเครื่อง ขึ้นเขาแล้วนะครับ ดูไม้ ดูตัวเลขเครื่องด้วยนะฮะ อ่ะนะ เด็กเครื่องขอไปด้วยนะฮะอ่าเนี้ยกำลังถึงแล้วนะครับ ทางก็ค่อนข้างลาดชันเหมือนกันนะครับ โหมด แอล พี จี นะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นน้ำมันนะฮะ โอเคนะครับ